ข่าวต่อไปก็เป็นข่าวที่เรียกว่าสะเทือนใจเช่นกันนะคะ เพราะว่าเราจะพูดถึงการเลิกลาในปีที่ผ่านมา ปีนี้สิยังปีนี้อยู่
ปี
ปีนี้นะคะ
นี้
มีคู่รักดาราเลิกกันหลายคู่เลยนะ แล้วก็มีหลายคู่ที่จบด้วยการจบกันแต่ว่ายังเป็นเพื่อนกันอยู่ แต่ก็มีหลายคู่ที่จบแล้วขอไม่มองหน้ากันอีก
แสดงว่าวันนี้เรารวบรวมสกู๊ปพิเศษนะคะ ในเรื่องราวของคู่รักดาราที่เลิกรากันไปในปีนี้นะคะ
ค่ะ
จะเป็นคู่ไหนอะไรยังไงเชิญค่ะ
เชิญค่ะ
ขอบอกเลยว่าร้อนแรงมากจริงๆกับปี 2565 เพราะตลอดทั้งปีที่ผ่านมาก็มีคู่รักดาราหลายคู่เลยทีเดียวที่ตัดสินใจเปลี่ยนสถานะจากคนรู้ใจเหลือแค่ความเป็นเพื่อนแต่บางคู่ก็อาจจะจบไม่สวยและเชื่อว่าทำเอาแฟนๆใจหายไม่น้อยทางบันเทิงเวิร์คพอยท์ได้รวบรวมคนบันเทิงเลิกกับแฟน เริ่มที่คู่แรกต้องบอกว่ามาเร็วไปเร็วจริงๆสำหรับคู่ของแพทณปภาและนายณภัทรนายตำรวจหนุ่มรูปหล่อโดยทั้งคู่เปิดตัวคบกันเมื่อวันลอยกระทงปี 2564 ที่ผ่านมาจนมาถึงวาเลนไทน์ 14 กุมภาพันธ์ทั้งคู่ก็ออกมาประกาศว่าโสดเลิกกันจริงตกลงกลับมาเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม อีกคู่ที่ไม่คิดว่าจะเลิกกันสำหรับสาวมัดหมี่พิมพ์ดาวกับอดีตสามีสัวสุภชัยที่ตัดสินใจลดสถานะความสัมพันธ์เหลือเพียงเพื่อนที่ดีต่อกันเท่านั้นแต่ตอนนี้ทั้งคู่ก็ยังเป็นเพื่อนที่คุยและปรึกษากันได้เหมือนเดิม แต่ข่าวเนี้ยตกใจจริงไม่จกตาเมื่อศิลปินสาวพั้นวรการออกมายอมรับว่าแยกทางกับสามีนักธุรกิจปลั๊กอรรถกรแล้วหลังจากที่แต่งงานกันได้พักใหญ่ส่วนสาเหตุเกิดจากปัญหาที่สะสมมายาวนานและยืนยันว่าไม่คิดจะ return อีกด้วย เป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนเสียดายเสียดายสำหรับคู่ของออยธนาและภรรยาสาวเธอระวรีที่ตอนนี้เหลือสถานะเป็นเพียงพ่อแม่ที่พยายามทำเพื่อลูกให้ดีที่สุด ต่อมาได้เจอเซอร์ไพรส์จากอดีตคู่รักสุดหวานอย่างแพรวานิชาพัฒน์และหน่องธนาซึ่งทั้งคู่ได้ออกมายอมรับว่าเลิกกันแล้วตั้งแต่เดือนมีนาคมด้วยเหตุผลที่ไปต่อกันไม่ได้เพราะเข้ากันไม่ได้จริงๆหลังจากพยายามปรับตัวกันมานานแล้ว เป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงอย่างมากเมื่ออดีตนางร้ายสุดฮอตโอภักจิราออกมาประกาศลดสถานะสามีเฟียสมัทุกรเหลือแค่พี่น้องส่วนสาเหตุไม่ขอเปิดเผยเพราะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและขอทำหน้าที่พ่อแม่ให้ลูกสาวน้องแสนดีเท่านั้น ถือเป็นอีกคู่ที่แฟนๆเชียร์ให้แต่งงานกันสำหรับคู่ของปรางกัณรันและโต้งทูพีแต่จู่ๆก็เซอร์ไพรส์ช็อต feel ทุกคนเพราะออกมาประกาศว่าเลิกกันตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาและเป็นการตกลงจบกันด้วยดียังคงมีความหวังดีให้กันอยู่เสมอ ต่อกันด้วยคู่รักคนจริงอย่างลูกทุ่งสาวคนสวยธัญญาอาสยามออกมาประกาศเลิกกับหนุ่มออฟสุพนัทสาเหตุเพราะฝ่ายชายผิดสัญญาข้อตกลงที่เคยคุยกันไว้ด้วยการนอกใจ คู่นี้ก็คลุมเครืออยู่นานนานระหว่างโฟสกลรัตน์กับไทม์ไทยแพลงศิลป์หลังจากที่คบกันมาถึง 7 ปี ล่าสุดทั้งคู่ก็ออกมายอมรับว่าเลิกกันมาหลายเดือนแล้ว สาเหตุเพราะมองอนาคตไม่ตรงกันและเป็นการเลิกกันด้วยดี ซึ่งคู่นี้ก็พีคอีกคู่ เมื่อสาวพลอยหอวังออกมายอมรับว่าเลิกรากับอดีตแฟนหนุ่มทูศิราชเรียบร้อยแล้ว แถมยังบอกสาเหตุเลิกราเพราะมือที่ 3 เป็นเหตุ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตต่างขุดหามือที่ 3 กันให้ควักเลยทีเดียว ทำเอาช็อกวงการอีกคู่ เมื่อคู่รักรักโลกอย่างสิงห์วรรณสิงห์และมาริยาภูลเลิศลาภตัดสินใจลดสถานะจากคนรักเหลือเพียงเพื่อนที่ดีต่อกัน และยังมีความห่วงใยที่ดีให้กันเสมอ คู่นี้ก็ช็อกจริงอะไรจริง ไปเร็วมาเร็วอีกเช่นกันสำหรับสาวจีน่าวิรยา ที่ออกมายอมรับว่าเลิกกับอดีตแฟนหนุ่มทอยปฐมพงษ์มาสักพักแล้ว ซึ่งยอมรับว่า hurt และเธอเป็นฝ่ายขอถอยออกมาเอง ส่วนสาเหตุไม่ขอพูดถึงเพราะจบไปแล้ว ปิดฉากรักต่างรุ่นอีกคู่สำหรับเอชุติมาและแฟนเด็กฟรองก์สุภกิจที่อายุห่างกัน 31 ปี ส่วนสาเหตุฝ่ายหญิงเป็นคนขอเลิกเองเพราะน้องติดเที่ยวกลางคืนและดื่มยันเช้า